ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อนเมื่อตอนครั้งเก่าที่นี้เคยหนาว
ตาแดนสวัสดีครับพี่วันชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีใจจังเลย
suankularb เอ่ยนามนั้นซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน
พี่พูดเป็นปกติได้ไหมใช่ไหม
พูดปกติได้
นึกว่าพูดเป็นกลอนอย่างเดียว
แล้วที่บ้านอยู่ที่บ้านมันเลยแน่นเอียดแน่นเอียดเลยหน้าต่างประตู
หากย้อนมาถึงถิ่น ที่เคยชิดใกล้ แต่ลึกภายในหัวใจเต็มเปี่ยมเตือน
ตอนนี้ขออนุญาตถอดแม็ก นี่ครับพี่วันชัยตามหลักต้องอันนี้คือเฮฮาบรรดาเราชื่อนามสกุล รุ่นเลขประจำตัว
ที่มี กลิ่นกุหลาบแรกบานยังกรุ่น อบอุ่น
เขาบอกจะมาทำไม ขอดูรูปหน่อยอะไรผมให้ดูรูปผมว่า เรียนกับใครก็ถามเลยนะเรียนกับใคร บอกผมไม่เคยเรียนบอกตอนอยู่โรงเรียนเราเรียนกับใคร บอกอาจารย์จำนง นั่นแหละมือหนึ่งสีน้ำรู้ไหม
โอ้โห
โอ้โหแล้วตกใจเลย
ซึ่งเราไม่ตอนเรียนเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
เราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาคือมือหนึ่งสีน้ำ
หากย้อนอดีตให้คืนมาใหม่ดังใจ
ชื่อวันชัย ธนวังน้อย เข้ามาปีแรกมันเรียกซูลูเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นหนังซูลูมาพอดีเลย แล้วเราก็ดำตาโตๆเรียกไอ้ซูลู
คือที่เป็นคนป่า
คนป่าแล้วเล่นบอลอยู่กองหลังไงพวกซูลูเล่นป่า
ขาปวดใช่ไหมขาปวด
แล้ว
รุ่น
รุ่น82
เลขประจำตัว
15084
สมัยนั้นรู้จักสวนกุหลาบไหม
รู้แล้วรู้ตั้งแต่เด็กพ่อบอกว่าให้ไปสอบสวนกุหลาบ
ต้องโรงเรียนนี้เลย
พ่อบอกให้ไปสอบสวนกุหลาบ
เพราะว่า
พ่อคุยให้ฟังตั้งแต่เด็กแล้วจะมีสวนกุหลาบบ้านสมเด็จอะไรทวีทาพิเศษมาก่อนพ่อจะคุยให้ฟังตลอดเวลา แล้วผมก็ไม่รู้อยู่ไหนสวนกุหลาบยังไม่รู้เลย เพราะถ้ารุ่นเรานี่ป้ายโรงเรียนไม่มีนะนึกออกไหมถ้าใครนึกแต่ก่อนนะป้ายโรงเรียนจะไม่เห็นหรอกเป็นไอ้ตึกเหลืองๆเนี่ยแล้วว่าตึกอะไรนึกพวกไฟฟ้า
<laughs> พี่อยู่กรุงเทพ
นะ
อยู่กรุงเทพหรือว่า
อยู่แถววัดแคนางเลิ้งเนี่ยวัดมิตรชัยบัญชาเนี่ย น่าจะคล้ายๆกัน
<laughs> พ่อบอกว่าต้องอยู่ต้องมาถึงกุหลาบต้องหรือว่าควรจะ
มาสวนกุหลาบ ควรจะดีกว่า ought to be
เพราะพี่เรียนเก่ง
ก็พอใช้ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเก่า
นี่ เห็นไหมล่ะเด็กสวนโรงเด็กเก่งแล้วพอมาเข้าปุ๊บอยู่ชั้นอยู่ห้องไหนพี่
ห้องจอจาน
<laughs> ไม่อยู่ห้องคิงไง
อยู่ทำไม
ที่หนึ่งไงมันต้องอยู่ห้องคิงดิ
ไม่จำเป็น สวนกุหลาบอยู่ที่ไหนก็ได้
จอจานจอจานชอชิงชอช้างเกือบบ๊วยเลยนะ
รุ่นผม ห้องคิงคือขอไข่
อืม
ขอไข่
แล้วก็ไก่อะ
ก็ไก่ไม่ใช่คิง
เป็นไรฮะ
เป็นไก่ เป็นไก่ไง
ขอไข่ห้องคิง
อย่าลืมว่าโรงเรียนเรานี่เวลาจัดห้องคิงก็จะไม่ค่อยระบุหรอกนะว่าห้องแรกหรือห้องสุดท้ายไม่มีใช่ไหม
อืม
ของผมนี่เข้ามานี่ม.1นี่ห้องคิงคือขอไข่
อืม
พอขึ้นม.2ห้องคิงหนีไปแล้วอยู่กอไก่ม.2อยู่กอไก่
อืม
อ้าวไม่ใช่ไปอยู่ห้องงองู <laughs> พอม.3เรามาอยู่ห้องฉอห้องฉอนี่พวกห้องเขาบอกห้องควีนผมไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อม.3ก็เปลี่ยนคือโรงเรียนเรามันจะไม่บอกว่าต้องหามันจะย้ายไปย้ายมาเรื่อยๆไม่เรียนเข้าดีแล้วเรียนไม่ทันก็หรอกพวกนี้ก้มหน้าปักไปแล้ว3ข้อเรายังไม่ทันอะไรเลย <laughs> คิดเลขไม่ทันหรอก จำฉัตรชัยแล้วรุ่นผมมีชื่อฉัตรชัย
อ่าฮะ
ม.1ไปแข่งแมตช์กับเด็กม.5แล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้
ม.1เนี่ยนะ
เราไปสู้เลยมันพวกนี้ก้มหน้าฮัดจามเมื่อไหร่ไปแล้ว3ข้อ
เรายังงงข้อหนึ่งอยู่เลย
เรายังข้อหนึ่งทำไงวะ
ชีวิตสุขหลาที่เป็นนักบอล
พี่ไม่ได้เป็นนักบอลนะ แต่พี่เรียนม.1ปั๊บเนี่ยพี่นั่งเรียนอยู่สักพักหนึ่งพี่มานั่งคิดว่า ถ้าขืนอยู่ในห้องเนี่ยพี่ไม่มีเพื่อน
อ๋อเพราะว่า
ว่าอยากนั้นเลยลงสนามดีกว่า
อืม
มีเตะบอลไหนกูเตะด้วย
ตอนนั้นอาจารย์
อาจารย์โปร่งเป็นผอ.
อาจารย์โปร่งส่งแสงเติม
ครับเป็นผอ.เป็น อาจารย์โปร่งผมเรียนม.1นี้อาจารย์ประชุมพรกระต่ายทอง
อืม
อาจารย์สอน ถ้าใครว่าโยคีโยกหินไปถามเรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วก็หากันไป รุ่นผมจะมีคำว่า axiom เกิดขึ้น อาจารย์ประสิทธิ์เวลาสอน เลขาตัวแรกก็ axiom แล้วก็ตามไม่ทันแล้วก็ axiom
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าสตพนะซึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละ อะไรไม่รู้แล้วก็ axiom แปลว่าอะไร แคลเซียมน้อยไปหน่อย ก็ม.2ก็มาเรียนอยู่กับอาจารย์ไวเรีย
อืม
ม.2ห้องกอ อาจารย์ไวเรียสอนเลขดีมากเลย ผมก็ได้ความคิดจากอาจารย์ไวเรียว่าคนจริงพวกเลขพวกอะไรเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราอ่อน ถ้าเรียนจริงๆมันก็ได้ แล้วผมก็ได้จริงๆนะพอม.3นี่ได้เกิดสัจธรรมเรื่องการวาดรูปขึ้นมา
อืม
ถ้าคุณเข้าไปห้องที่ตึกยาวเวลานี้ มีคนเขาวางระเบิดไว้ให้ผม เขามีอยู่มุมเดียวนิดๆถ้าสังเกตบอกนายวันชัยธนวังน้อยคะแนนศิลปะ4 เต็ม 10
สี่ โอ้ยอายเลย
เป็นที่คึกครื้นกันมากในหมู่เวลาเราเจอกันนะ อาจารย์บอกเอาไว้ให้มันดูแล้วมันคันๆเนี่ย ก็ปรากฏว่ามาเรียนม.3อาจารย์จำนง
กลิ่นกุหลาบแรกบานยังกรุ่น อบอุ่นในใจ ฟ้า
อืมสีชุ่มชุ่มน้ำโชค
อาจารย์จำนงผมเกิดความคิดที่ดีกับอาจารย์จำนงอาจารย์แกสอนศิลปะดีมาก คือใจกล้าๆน้ำชุ่มอัดลงไปเลยไม่ต้องกลัว ผมได้11ตลอดเวลาทุกรูปเลย11 เต็ม 10งานมากไง
ฮะ
สีชุ่มๆน้ำโชก
จำไม่ได้เหรอเวลาครูให้คะแนนจะบอกงานมากใช่ไหม เธอนี่ดีนะเนี่ยจริงไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่งานมาก เอาสีเลอะไว้ก่อนกู
สีชุ่มๆน้ำโชกพี่
เข้าสูตรไงถ้ามันดูซึมๆดูโอ้โหแบบมโหฬารมากรูปหน้าคนเราก็ดูโอ้โห
อาจารย์ให้11เลย
11 เต็ม 10ไง10 บวก 1ไงเขาเรียกงานมากนะ แล้วบางคนนี่วาดดีมากเลย
อืม
ได้10หัก 1อุปกรณ์ไม่ครบ
ทำไมอ่ะ
โอ้นี่เป็นสิ่งที่ฝึกสอนเราบางอย่างนะ สอนความเป็นครูให้กับผม นี่คือเรื่องของวินัย นะถ้าเครื่องมือคุณครบเมื่อไหร่เนี่ยนะภูการคุณครบเมื่อไหร่น้ำคุณครบเมื่อไหร่อย่างที่อาจารย์บอกนะมีจานสีมีอะไรครบเมื่อไหร่นะ เท่าไหร่ถ้าการรูปคุณวาดได้ทันทีเลย
อืม
มันเหมือนกับช่างอ่ะคุณมีกุญแจทุกเบอร์นะคุณขันน็อตได้หมดอ่ะ
อืม
นี่คือผมได้ความคิดจากอาจารย์จำนงนะ บุญบาปตอนนี้ก็นั่งวาดให้ดูเมื่อกี้เนี่ย อาจารย์จำนงทั้งนั้นสีน้ำ แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมมาตอนที่เกษียณเนี่ยเกษียณจากงานเนี่ย ก็ตั้งใจจะอบรมศิลปะที่โรงเรียนที่ศิลปากร พอดีเจอรุ่นเพื่อนๆกันอ่ะ เขาบอกจะมาทำไม ขอดูรูปหน่อยอะไรผมให้ดูรูปผมวาด เรียนกับใครก็ถามเลยนะเรียนกับใคร บอกผมไม่เคยเรียนบอกตอนอยู่โรงเรียนเราเรียนกับใคร
อืม
บอกอาจารย์จำนง นั่นแหละมือหนึ่งสีน้ำรู้ไหม
โอ้โห
โอ้โหแล้วตกใจเลย
ซึ่งเราไม่ตอนเรียนเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
เราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาคือมือหนึ่งสีน้ำโอ้โหตายแล้วกู
อืม
เราได้เจอกับยอดอาจารย์เลยเราได้จริงๆใช่ไหมเราได้11 เต็ม 10 นี่คือสิ่งที่ คุณเชื่อว่าสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ผมใช้ในการสอนเด็กต่อมาด้วยนะ
อืม
คือเด็กบางคนเนี่ยขยันตั้งใจทำเราบวกให้เขานะ
ถึงได้เต็มแล้วเราก็ยังบวกให้อยู่
ในใจบวกให้อยู่บางทีมันบวกไม่ได้แล้วมันเอบวกไปแล้ว
อ๋อ
ก็บวกก็ต้องซัดกันนี่รถเยินเลย นี่ อย่างบางคนมันแน่มันเก่ง แต่ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ให้ไม่ได้ มีตอนเรียนมีพวกประเภทฝีมือดีๆทั้งนั้นอ่ะประเภทขุนพลมาทั้งนั้นมาพวกจัดรายการเพลง ไม่มาเรียนอ่ะ แล้วจะเอาเอ
อืม
เจอวันชัยจับเอหงายหมด ก็คุยให้เขาฟังนะแต่นี่คือได้ความคิดจากอาจารย์จำนงไงว่า เด็กบางคนถ้าเขาตั้งใจทำเนี่ยก็ควรจะให้เขา อาจจะไม่เก่งมากแต่ก็พอใช้ได้อะขับรถไม่เคยฝ่าเลนเลยเนี่ยต้องให้เขาให้คะแนนเขาพวกนี้
อืม
นี่ได้จากอาจารย์ตื้อนะความคิดในความเป็นครูเนี่ยผมได้จากท่านเยอะเลย แล้วก็ คนเรานานวันก็เนี่ยมันเดี๋ยวก็ทำได้เองบางอย่างนี่ได้จากอาจารย์ตื้อที่สอนผมเยอะๆเนี่ยนั่งในเรียน ครูท่านอื่นก็สอนนะไม่สอนแต่ว่า ผมแค่ชัดดีอ่ะ11 เต็ม 10เนี่ย
น่ารักดี
นะ11เต็ม10บางคนได้10ก็เหลือต้องเหลือ9แล้วคุณก็ถ้าคุณเรียนอาจารย์ตื้อจะรู้สึกว่า พอชั่วโมงเปลี่ยนชั่วโมงนึงวิ่งกันวุ่นเลย วิ่งยืมเครื่องมือกัน
อื
<laughs> เฮ้ยมีกระป๋องน้ำไหมมีกระดานไหมมีอะไรไหมเงี้ยจะวิ่งกันทั่วไปหมดเลย
ม ให้อุปกรณ์ครบ
เราใช้สี3หลอดนะ crimson red เหลืองเหลืองเหลืองกิบบอน แล้วก็อะไรแดงแดงอะไรเนี่ยท่านให้ใช้3สี รหัสผสม
อืม
สนุก มาเมื่อเครื่องมือครบแล้วโอ้สบายเด็กสวนสบายน้ำซึมซึมไอ้น้ำชุ่มชุ่มใจกล้าๆหน่อยอัดไปเลย
น้ำชุ่มๆ ในน้ำโชคน้ำโชค สีชุ่มน้ำโชคจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา จากไกลไปใกล้จากสีอ่อนไปสีแก่อะไรเงี้ยเออ
คนนี้วาดรูปดีมากแต่เครื่องมือไม่ครบหักหนึ่ง <laughs> โอ้ครูเตอร์ผมเน้นชั้นหนึ่งเลย ก็พอม.4พี่ก็เลือกเรียนศิลป์ ได้สองนะ ได้ทั้งวิทยาศาสตร์ได้ทั้งศิลป์ แต่คิดในใจเรียนศิลป์ดีกว่า เรียนวิทยาศาสตร์นึกในใจลูกกลับบ้านทำการบ้านไม่ทันแน่ <laughs> พี่ก็เลยนั่น แล้วก็เริ่มเล่นบอลมาบ้างแต่ว่าจะเป็นตัวห้องตัวสีไปนะพี่ไม่ได้เล่นบอลระดับคณะ ระดับของโรงเรียน ความที่เล่นบอลกับพวกเราได้เพราะว่าอยู่ในกรมทหาร เตะกับทหารตลอดเวลาทหารมันเตะเราไงเราเตะเขาอะนะคือเขาแกร่งมากเราอยู่เราเล่นกับผู้ใหญ่ซะเคย เพราะฉะนั้นมาเจอพวกเราเราเฉยๆผมไม่กลัวตัวเท่าๆกันผมไม่กลัวเพราะเราเจอกับทหารมาแล้วมันเตะจริงๆอะ โชคบวยบ้างอะไรมาเนี่ยโชคกับทหารหมดอะ
อืม
มันมีค่ายมวยแล้วก็ฝึกกับทหารลูกทหาร
นอกจากวาดภาพแล้วพี่แก้วบทโต๊ะกลอนนี้พี่มาจากเริ่มจากสวนกุหลาบหรือว่าจบไปแล้ว
กลอนนี่พอเป็น
แต่ยังไม่รักยังไม่โดน
ยังไม่ถึงกับไม่โดนเท่าไหร่แต่ตอนหลังพี่มานั่งคิดอย่างนี้ไว้พี่ว่าเฮ้ยเราก็เขียนได้นี่หว่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปลงอย่างนั้นต้องเป๊ะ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  พี่ถนัดเพลงแจ๊สเนี่ยชอบเพลงแจ๊สหรอไหม
อืม
แจ๊สไม่ต้องถึงกับต้อง fix อะไรมาก มีวินัยบ้างนิดหน่อยนะวินัยเกษมเสน <laughs> มีวินัยบ้างเล็กๆน้อยเนี่ยนะ แล้วก็ไปเลยจะไปไหนก็ได้พลิ้วไปก็ได้อย่างกลอนพี่เนี่ยบางทีจะไม่มี8คำ พี่จะ13คำก็เรื่องของผมอะ
อืม
นะ
ผมเป็นสัมผัสของผมอ่ะ
พี่มาจากเวลาพี่อ่านพี่ใช้อ่านเอา อ่านออกเสียงเนี่ยอย่าง8คำก็3 2 3นะนี่ถ้าเกิดมี9คำก็3 3 3ถ้ามี10ล่ะ ก็3 4 3ได้ไหม คือ4ให้เร็วขึ้นแทนจะเป็นตัวดำเป็นตัวกระเบ็ด2ตัวก็เป็น1ตัวดำถูกต้องป่ะ นี่ได้จากโน้ตอาจารย์ทวี
อืม
โน้ตอาจารย์ทวีแล้วมีกระเบ็ดตัวดำตัวอะไรนะ ท่องได้เพี้ยได้แต่ปฏิบัติไม่เป็น <laughs> ก็ได้อะไรเนี่ยได้จากครูโรงเรียนเนี่ยนะ ช่างเชื่อมก็ได้จากอาจารย์โรงเรียนเชื่อมเรื่องของงาน นี่เวลาพี่เขียนกลอนเนี่ยพี่หลังจากพี่ ทุกอย่างมาเขียนตอนอยู่มหาลัยแล้ว นะก็เขียนกลอน พี่ใช้ทฤษฎีสีน้ำเข้ามาด้วยก็คือพยายามเจออะไรก็ตามเนี่ยวาดไปเลย วาดด้วยตัวหนังสือ วาดไปเลยไม่ต้องกลัวผิดถูก เลอะก็เลอะงานของเราเอง คือเขียนกลอนให้เพื่อนหลายชิ้นยังมีรอยขีดมีคอยค่าบอกไว้อย่างนั้นเลย นั่นคือลายมือผมเป็นอย่างนั้นมันสนุกดีก็ไม่เป็นไรก็ได้ ก็เขียน ให้มานั่งแข่งเนี่ยทำไม่ทันหรอก แต่ขอเวลาสักนิดเดี๋ยวผมก็เสร็จ ยิ่งนั่งประชุมเมื่อไหร่หรือเมื่อนั้นแหละกลอนรอไปกระชุดเลย
วันนี้ก็เตรียมมาใช่ไหม
ฮะ
วันนี้มีมาอวดสักบทไหมพี่
มีเขียนมาแล้ว
นี่ไงมาอวดสักบทไหม
เดี๋ยวเขาวางน้ำก่อน
ได้ครับได้ครับ
ยกที่หนึ่ง
น้ำโชคน้ำโชค
น้ำโชคเทลงไปเลยที่พื้น
วันนี้มีกลอนมาอวดครับ ไม่ใช่จะมีกลอนดีๆจาก ของสวนกุหลาบมาให้ผมดูเยอะมาก
กรสกุลไทย
หามาด้วยเพราะหายไม่หาย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กรุณาถอดหมวกครับอย่าใส่หมวกสีขาว
สว่างเนี่ยเลยต้องรู้ขาย
ครับผม
เอาเมื่อกี้ที่มีว่าระบายสงระบายสีด้วย
นั่นมันกรเก่าๆดูสิเนี่ย
นั่งขอบคุณมาก
ศตวรรษสาม
ให้ไปเลยนะ ผมคงแก่เพื่อนเขาเนี่ย
เอานี่เอาง่ายๆให้สอดคล้องหน่อย ผมเขียนเล่นๆเป็นกรสี่ นะ
สี่ภาษาภาคกลางใช่ไหม
อายุ ฮะ
สี่ภาษาอีสานใช่ไหม
number four number four สวัสดีพี่สวัสดีพี่ พี่ได้ย้อมผมด้วยเลยนะ
หมายเจอแต่ผมดำแต่ผมขาว
เห็นผมเป็นผีไม่ได้ เป็นกรอนสี่นะกรอนสี่
ครับ
อายุยืนยาวใต้สื่ออวยพร คำสุดสุนทร บวรดวงจิต อายุยืนยาว ดาวสูงชมชิดทันมาลิขิตชีวิตงดงาม อายุ100เดือนคล้อยอลาม มงคลเขตคาม โมงยามประเสริฐ สัตวรรษา ครูพังงาเพลิด
อือหือ
ครูแข็งแรงเถิดสิทธิเทิดคำพร
อืม
นี่
มีรูปวาดด้วย อันนี้คือเราจะมีงาน100 ปี ศตวรรษาคุณครูพังงาใช่ไหมพี่ก็แต่งกลอนตีไปเลย
เขียนไปเรื่อยทุกวันนึกออกก็เขียน นึกออกก็เขียน เนี่ยก็มีของท่านก็มีเนี่ย ความงดงามแห่งวัยนะ
อืม
ความสดสวยแห่งใจเลิศล้ำ ความสนอแห่งเสียงน้ำคำ ทุกวลีที่เอ่ยย้ำมียิ้มเติมตาม พี่ก็ว่างๆพี่มันเหมือนสีล้ามยังเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล่นสนุก อย่าไปซีเรียสมันชีวิตนี้
สุดท้ายพี่สวนกุหลาบคืออะไร
ฮะ
ยากไหม สวนกุหลาบคืออะไร สำหรับพี่
คือหัวใจของผม แล้วก็หัวใจของเพื่อนๆของทุกคน กุหลาบสวยที่สุดพวกเราก็ดีที่สุด โอเค
ขอบคุณครับเดี๋ยววันหลังได้มาคุยกันใหม่
ถ้ายังอยู่
คุยกันเป็นกลอนคุยกันเป็นกลอน
ถ้ายังอยู่คุยเป็นกลอนเป็นประตู
สดตอนนี้ได้ไหม
ฮะ
แต่งสดตอนนี้ได้ไหม
ก็ดีใจที่ได้มาที่นี่ รู้สึกว่ามีไมตรีมากเหลือ มีน้องมีเพื่อนอย่างเหลือเฟือ เนื้อ ลูกสวนชมพูฟ้า
ขอบคุณครับ
เชื่อมโยงสายใย
เอ๊ะได้ยังไง
หัวใจน้องพี่ ไม่มีวันเสื่อมสลาย